สบายดี
อะไร
มื้อนี้ครับสิพา คนลาวไปเมืองนา เนี่ยจากหมู่บ้านนี่ ไปหานาอยู่ประมาณสองกิโล ไป แต่ก่อนนี้ สิบปีขึ้นหลังแต่ก่อนนี่แถวนี้มันสิเป็นป่าเด้ มันสิมีแต่ป่าเบิดเด้นี่ที่ว่าที่หลอกหลอกอยู่นี่แหละนี่ <laughs> ที่ว่ามันมีต้นน่ะนะแถวนี้มันสิเป็นป่าซ่าแต่ก่อนเนี่ย เนี่ยแถวเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นบ้านคนแล้วออกจากตีนบ้านมาหน่อยนึงครับมันสิเป็นป่าซ่า ทุ่งนาที่บ้านอุ่มแสง เนี่ยสวนสีดา
เอา
มันก็มีแล้วมันก็มาเฮ็ดบ้านคนอยู่นี่ ไปพาไปเมือง แล้วมันก็สิเป็น ตรงนี้นี่ทางหม้องนี้นี่ มันสิเป็นห้อยมันสิเป็นทางควาย นี่มันสิเป็นห้องควาย เพราะบ่แม่นสิบปีแม่นซาวสามสิบปีขึ้นหลังครับตรงนี้สิไปบ่ได้เลย เนี่ยมันสิเป็นห้องควายเออ เป็นห้องควาย นี่เจ้าเรียกที่ว่าเพิ่นมาอยู่ก่อน เขาเจ้ามาเฮ็ด ไร่นาสวนผสมประสบผลสำเร็จเลยนะ แต่ก่อน นี่แต่ก่อนนี่มันสิเป็นอันนั้นเด้ เดี๋ยวพามันก่อน แต่ก่อนหม้องนี้มันสิเป็นขัวไม้ไผ่
อืม
เออมันสิเป็นน้ำไหลตรงนี้เขาจะเอิ้นว่าอุ้มแสง เนี่ยแถวนี้เขาจะเอิ้นว่าอุ้มแสงเบิด
อืม อืมและ
เออมันสิเป็น มันสิเป็นทางมันสิบ่มีสะพานตัวนี้สะพานตัวนี้สิเป็นอัน สิเป็นแบบขัวอยู่เมืองลาวมีบ่เนี่ย
อืม ขัวไม้บ่
ขัวใหม่
มี
น้ำไหลตาดตาดเลยนี่ตรงนี้นี่แถวนี้บ่มีตัวนี้เขาเฮ็ดใหม่
อืม
อ่านี่แถวนี้เขาเฮ็ดใหม่ทางหม้องนี้เขาเฮ็ดใหม่เขาไปบ่ได้ นี่ขึ้นไปหน้าสิไปทางนี้เขาสิพาไปเมือง
อยู่
ฮะ ตัวนี้มันเป็นเขาเอิ้นว่า
เพื่อน
บ่แม่นเขื่อนเป็นฝาย เป็นเป็นกั้นน้ำเป็นฝายกั้นน้ำอ่าแถวบ้านอุ้มแสงเพิ่นสิเอิ้นว่า
อืม
ถ้ำนางนอน
อืม
นี่สิมีเด็กน้อยมาตกน้ำตายอยู่นี่สองศพแล้ว อ่านี่คือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเพิ่นสิขึ้นมาเฮ็ดหม้องนี้ล่ะ
อืม
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าถ้ำนางนอน แต่โดนเติบอยู่ตรงนี้ เออมันสิมีทางออกไฟนะ นี่บอกไฟมันสิมาจูดนี่แหละ เนี่ยแถวนี้เขาจะเอิ้นว่าเป็นอุ้มแสง
อืม
เนี่ยแถวนี้เลยอุ้มแสงว้าก็สิขึ้นไปได้บ่เนี่ย ทางมันเป็นจังซี่ หึ เดี๋ยว เนี่ยตรงนี้คลองตรงนี้เพิ่นสิเป็น มันสิเป็นทางควาย แต่ก่อนบ่มีทางเลยนี่สิลงไปในนี่แหละ
อืม
ลากขึ้นมาหน้า ก็คือมานี่แหละ
อืม
เออล้องเอาเอาควายนี่ล้องน้ำหองนี่ไป
อ๋อทางบ่มีบ่
บ่มีทางตรงนี้สิบ่มีทาง สามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังอยู่เมืองไทยสิเป็นแบบนี้
มีแต่ย่างเลยเนาะ
ย่าง จากบ้านถ้าสิความมาเฮ็ดนาอยู่แถวนี้ ก็คือต้องมามานอนอยู่นาเลย
อ๋อเอ้า
คือเที่ยวบ่ได้
มันก็บ่ได้ไกลเด้ซะบ้านกับนา
มันบ่ได้ไกลแต่ว่ามัน มันก็บ่ได้ขี่รถมาเด้แล้วก็น้ำมันก็หลายนำเนี่ย
อ๋อ
มันบ่มีทาง
อืม
ก็ย่างลัดในกระทงไฮ่ทงนามา บ่มีทางเลยย่างนำกระแทนามา
อ๋อ อืม
หม้องนี้มันก็มาบ่ได้เด้มันเป็นถ้าบ่ขี่ควายก็คือมาบ่ได้หม้องนี้มันเป็นน้ำมันเป็นห้องน้ำหม้องนี้
อืม
สมัยซุมื้อนี่จักปีล่ะ สี่สิบปีขึ้นหลังนี่เห็นบ่
อืม เขาเฮ็ดทางให้บ่
เขาก็มาเฮ็ด ไปสอดเบิดตรงนั้นเป็นถนนลาดยาง
อ๋อ
สอดกันได้เบิดนี่อ้อมไปเบิดเหมือนเสาไฟฟงไฟฟ้า
อืม
สมัยซุมื้อนี่ขึ้นมานาก็แป๊บเดียว คือกันบ่กับอยู่เมืองลาวที่ว่าเขาเจ้าไปนอนนา
บ่
เป็นหยัง
ทางทางทางก็แบบนี้อยู่แต่ว่ามันมันบ่มีบ้านคนเดะล่ะมัน มีแต่ป่ามีแต่อันนั้นมีแต่ป่ามีแต่ดงแต่บางบ่อนไปมันก็สิเจอขัวห่างๆก็ต้อง รถรถไถมันก็สิไปบ่ได้ในขัวมีแต่ลงทางน้ำ
อืม
บางบ่อนก็ มีขี้ตุ่มมีทางขัวคือกันนี่แหละแต่บางบ่อนมันก็มีดินแบบนี้อยู่หั้นนะ
อืม
แต่ว่ารถจักรเนี่ยไปบ่ได้รถจักรใหม่บ่ได้ไปบ่ได้คันรถจักรห่างๆแล้วลุยขี้ตมแล้วไปได้
อืม
แบบลุยเลยหั้นนะไปลุยเลยแหละได้อยู่
เดี๋ยว เลาะทุ่งครับวันนี้เลาะทุ่งนาบ้านอุ่มแสงครับ ทุ่งแถวนี้เพิ่นเอิ้นว่าโนนสะแบงแถวนี้
อืม
นี่เพิ่นเอิ้นว่าโนนสะแบง ขึ้นมานี่มันก็สิมี มันสิมีโพนอยู่หม้องนี้โพนหนึ่งมีโพนเดียวนอกนั้นบ่มีแล้วเป็นโพนพิมานน้อย
อืม อืม
มันก็สิถ้าหน้าน้ำมันน่ะเขาสิเอาควายขึ้นมามาผูกไว้หม้องเดียวนี่หม้องนี้
อ๋อ
เออควายแถวนี้เขาสิมาผูกไว้หม้องเดียวหม้องนี้อยู่นี่บ่มีแล้วบ่มีโพนแล้ว
เขาขายลงหมดเนาะ
อืมเขาไถลงแล้วครับมันก็มันก็สิบ่มีเถียงมีหยังเดะมันก็สิมีอยู่หม้องเดียวก็มานอนอยู่นี่นำกันเบิด เนี่ยทุ่งนาบ้านอุ่มแสง
อืม
เนี่ยบ้านเดียวนี่เนี่ยโอ้ทางไปไหนเบิดเพราะว่าทางควายมันสิมามันสิมาสวดหม้องหั้นโพนพิมานน้อยหม้องหั้น
อืม
มันก็หมดแล้วแถวนี้บ่มีทางดอกแต่ก่อน แล้วต้นไม้ก็สิบ่มีมันก็สิโล่งๆพู้นน่ะมันสิมีอยู่หม้องหั้นแถวนั้นน่ะป่าพนป่าสะแบง
อืม อ๋อ อันนั้นคือว่าเห็นรถเที่ยวมัน
สิมี อันนั้นเป็นทางทางดำทางใหญ่
อ๋อ เป็นทางใหญ่เลย
ทางใหญ่
แนมเห็นเลยเนาะ
เห็น
อืม แต่ว่านาอยู่ไทยนั้นบ่มีอันนั้นเนาะ กอหน่อไม้เนาะ
โอ้ก็บ่มี
<laughs>
<laughs> อันนี้ยังมาอยู่ฮอดปานนี้ก็ยังหาแต่ปลาหน่อไม้กินอยู่บ่มี
<chuckles> แนม
กันดารครับทุ่งนาที่บ้านอุบแสงแต่ก่อนนี่กันดารแฮงถ้าไผขึ้นมาเฮ็ดนาแถวนี้ได้ปาถิ่มเลยดำบ่ได้มันแก่น
อืม
ดำบ่แล้วมันแก่นมัน
หน้าแข็ง
หน้ามันแข็งบ่ได้ปรับฝุ่นบ่ได้ปรับหยังจั่งซี้มันขึ้นมายาก
อืม อืม
สิเอาฝุ่นมาใส่นาก็มายากเพราะว่ามันบ่มีทาง
อืม
มันก็เลยเป็นนาแข็งนาแก่นแล้วต้นไม้ก็บ่มีไร่ปะนาถิ่มก็มี
อืม
คือเฮ็ดบ่ได้
เนาะลำบ่ได้
แม่นแล้วก็มันก็ถ้านาน่ะมันก็สิมีหน้าเกี่ยวข้าวมันก็สิมีดอกเหลืองๆนั่น
อืม
เต็มงามเลยนี่แถวนี้
อืม แต่ว่าบ่ เมื่อก่อนมันมีเถียงบ่
มีเถียงเดียวอยู่นี่อยู่โพนพิมานน้อยไปพู้นก็สิมีส่วนส่วนหนึ่งของตัวนั้นสิเป็นทุ่งทุ่งของบ้านพลไวยของยโสตัวนั้นก็สิเป็นโพนพิมานใหญ่แถวบ้านพลไวยเขาลงมาเขาสิมาเลี้ยงกันอยู่หั้นเอาควายมาไว้อยู่หั้น
อืม อืม
นอกนั้นก็บ่มีเลยโล่งหมดเลยในแถวนี้
อืม แต่แบบบ่บ่คืออยู่ลาวเนาะ อยู่ลาวแบบมีนามันต้องสิต้องมีเถียง มีเถียง เถียงไผเถียงมันหั้นน่ะเถียงนาหั้นนะ
อืม
เถียงนาน้อย เอาไว้
อืม
อั่น
ไว้ถ้า
กินข้าวกิน
มานอนนา
แม่น กินข้าวพักเช้าแบบคือตอนเที่ยงมันร้อนแดดหยัง
อืม อ่าแป๊บเดียวมาก็มีทางทางนี่ตัดไปแต่ตลอดบัดนี้สมัยแต่สมัยยืนนี่กับแต่ก่อนนี่ต่างกันหลายครับนี่ทางนี่ก็สิไปบ้านขี้มอดอันนี้ก็สิไปบ้านซาดอ่าตัดได้เบิดอันนี้ก็สิเข้าหมู่บ้านเป็นทางคอนกรีตพร้อม
อืม
แต่ก่อนนี่มาไร่มานานี่โอ้ยลำบากแรงบ่มีดอกทางจักเส้นบ่มีเลยเดี๋ยวนี้ทางบ่แม่นทางหนูทางมานามีทางเบิดทางคอนกรีตอีกสะดวกสบายง่ายหน้าใกล้ก็คือหน้าใกล้แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยนี่แถวนี้ก็ลำบากนี่ตรงนี้สิเป็นหนองกระจับหนองใหญ่หมู่บ้านตรงนี้สิเป็นวัดป่าทุ่งนิมิตรแต่ก่อนตรงนี้แต่ในแต่ก่อนแต่นี่บางทีสิเป็นปราสาทเออปราสาท